ค่ะ น้องโฟจากเพชรยนต์ค่ะ วันนี้เรากลับมากันอีกแล้วอะค่ะ พร้อมด้วยรถเข้าใหม่ค่อนข้างเยอะเลยนะ วันนี้เรามาอยู่สาขา 2 นะคะ เส้นเสรีไทยนะ สาขา1ตอนนี้รถเข้ามาใหม่เยอะเรามีให้เลือกมากกว่า 100 คันเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะที่อยู่ตรงหน้า นะคะ จะเป็นรถHonda HRV ปี 2015 ตัวนี้นะคะจะเป็นรถกลุ่ม B นะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ระยะการใช้งานค่อนข้างน้อยเลย เพียงแค่ 90,000 เอง 90,000 ไมล์ 90,000 เท่านั้นเอง ตัวนี้นะคะลูกค้าจะเป็นรถสีเทานะคะ เราจะมาไล่ดูทีละจุดเลยว่ารถตัวนี้สวยงามยังไงนะคะ ด้านไฟก่อนเลยจ้า ไฟตัวนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมด้วยไฟตัดหมอกตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running นะคะ เป็นไฟที่ใช้กลางวันนั่นเองนะคะ ทางด้านกระจังหน้าเราไล่มาดูเรื่อยๆเลยค่ะ จะมีแถบโครเมียมเนี่ยตัดเลยตัดกับสีดำสวยงามมากๆนะคะ พร้อมสัญลักษณ์ Honda นะคะ ทันสมัยและใหม่มากๆ เหมาะกับตัวรถเลย เราไล่มาที่ล้อค่ะ ล้อตัวนี้จะเป็นยางปี 2018 เป็นล้อแม็ก เป็นตัวดิสเบรกทั้ง 4 ด้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ไปดูที่กระจกพับข้างซ้ายขวาตัวนี้นะคะ ไล่ขึ้นไปดูเรื่อยๆเลยนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาสามารถพับได้นะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวซ้ายขวาเช่นเดียวกัน ตัวนี้จะเป็นไฟ LED ค่ะ เรามาไล่ดูภายในขอบยางนะคะ จะไม่มีการพับเบาะได้กว้างจริงๆเลย เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะ แค่ระบบภายในเนี่ยการตกแต่งของเขามาค่อนข้างสวยงาม ดูดีดูทันสมัยเหมาะสำหรับแบรนด์ Honda HRV คันนี้นะคะ ลูกค้าจะเหมาะสำหรับนะ เป็นรถใช้ในครอบครัว ห้องโดยสารกว้างรูปทรงสวยงามเลยนะคะ ลูกค้าไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะคะ ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลหากลูกค้าท่านไหนสนใจ นะคะ เป็นรถใหม่ๆไม่น้อยๆเนี่ยนะคะ ทักหาน้องโฟได้เลยนะ หรือโทรที่ 084-592-9286 นะคะ รถเรานะจะไม่รับรถพลิกคว่ำมาเลยอย่างที่น้องโฟ อธิบายไปตั้งแต่ต้นเนาะรถจมน้ำอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีการรับเข้ามาเลยเนาะลูกค้าขาเนาะใหม่มากๆ ลูกค้าสนใจมาดูนะรถของเราอ่ะมีให้เลือกมากกว่า100 คันในย่านมีนบุรีนี้ สนใจยังไงทักหาน้องโฟได้เลย หรืออยากดูเป็นรุ่นอื่นหรือแบบไหนโทรหากันได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ